สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาติดตามพบช่องทางของเรา ในการทำนายทายทักดูดวงชะตาต่างๆนะครับ ซึ่งยามใดที่ท่านว้าวุ่นหรือมีปัญหา ลองเตือนสติของเราเองด้วยคำทำนายที่ทางช่องของเราได้เสี่ยงทายให้ท่านนะครับ นับตั้งแต่เรื่องโชคลาภ เรื่องเงินทอง การค้าขาย ทรัพย์สินเงินทองของหาย อาการเจ็บไข้ได้ป่วย อุปสรรคการทำงานต่างๆของท่าน รวมถึงในเรื่องของหนี้สินต่างๆ เรื่องของความรักเนื้อคู่ต่างๆ และการเดินทางของท่านว่าจะราบรื่นหรือมีเรื่อง ที่ อุบัติเหตุหรือเรื่องร้ายดีต่างๆ จะช่วยให้ท่านได้มั่นใจในการใช้ชีวิตของท่านในแต่ละวันนะครับ ซึ่งคำตอบที่เราจะได้รับ ในการเสี่ยงทายนั้น จะไม่มีวันเป็นคำตอบอย่างตรงๆเด็ดขาดนะครับ หากแต่จะเป็นแก่นเรื่องในบางเรื่องนะครับ ที่เราควรนำไปสนับสนุนในความคิดของ ท่านเองนะครับ มันจะก่อให้เกิดบรรยากาศที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ มากยิ่งขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในคำตอบจะมีคำแนะนำอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างความเข้าใจมันได้ แต่ถึงอย่างไรการตัดสินใจก็เป็นดุลพินิจของท่านนะครับ ก็เป็นภาระของท่านในการตัดสินใจในเรื่องดังกล่าวนะครับ คำตอบที่ได้รับไม่ควรจะถือว่าสามารถนำไปปรับใช้ครอบคลุมโดยทั่วไปนะครับ ท่านต้องใช้วิจารณญาณ แม้ว่าจะมีถ้อยคำบางคำในคำตอบบ่งบอกหรือชี้แนะไปในเชิงนั้นก็ตามนะครับ ทางเราก็ขอให้ท่านทำความเข้าใจในแง่ที่มันตอบคำถามของเราได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งคำพยากรณ์จะมีส่วนเชื่อมโยง กับโลก เป็นการอธิบายถึงลักษณะที่เป็นรูปธรรมบางอย่างของมันนะครับ ดูเหมือนว่าการพยากรณ์ชนิดนี้อาจจะใช้สำหรับตอบคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นสำหรับท่านในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของคำตอบนะครับ มันจะบ่งบอกถึงบรรยากาศ และความสำคัญของคำพยากรณ์นะครับ และถ้าท่านจะไตร่ตรองบ้าง ก็ขอให้ท่านใช้สติปัญญาในการตัดสินใจนะครับ อย่างชาญฉลาดและหลักแหลมนะครับ และควรจะมีข้อหนึ่งข้อใดที่สามารถตอบคำถามท่านได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้นะครับ ก่อนฟังคำพยากรณ์ขอให้ทุกท่านโปรดตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และอธิษฐานในจิต ว่า ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทุกพระองค์ พรหมทุกชั้นทุกภูมิ เทวดาทุกชั้นทุกภูมิ พญานาค พญาครุฑ พญายักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวหิรัญพนาสูร ท้าวจักรไตรภพพนาสูร โปรด ให้คำพยากรณ์แก่ข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ ขอพรหมทุกชั้นทุกภูมิ เทวดาทุกชั้นทุกภูมิ จงเป็นพยานในความปรารถนาดีของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังคำพยากรณ์ จากทางช่องของเราได้เลยครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ท่านที่ได้เหรียญนี้ คำพยากรณ์ทำนายทายทักว่า ทุกแผนทุกโครงการที่ท่านได้วางไว้ จะไร้ผล ท่านที่เดินทางไกลหรือเดินทางไปต่างประเทศ หรือดินแดนที่อยู่ห่างไกล จะไร้โชคลาภต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะหาหวังจากเงินทองไม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่ตามหาคนหายหรือคนที่ห่างกันไปนานจะไม่พบเจอกันในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่หวังจะมีบุตรชายหรือบุตรหญิง ก็จะไม่พบหรือไม่มีในช่วงระยะเวลานี้ การค้าการขายอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร แต่ในทางด้านครอบครัวต่างๆจะพบความสงบสุขร่มเย็นอบอุ่น ท่านที่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลหรือดำเนินคดีต่างๆจะไม่ประสบผลสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่เกิดในวันอังคารขอเชิญท่านรับชมรับฟังคำพยากรณ์จากทางช่องของเราได้เลยครับขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ท่านที่ได้เหรียญดังกล่าวคำพยากรณ์ทำนายทายทักว่า ท่านที่มีการสอบแข่งขันจะได้ผลสำเร็จเล็กน้อย ขอให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องการเตรียมตัวก่อนสอบด้วย การเดินทางต่างๆของท่านจะพบความ สงบสุขสันติไม่มีอุปสรรคใดๆไม่มีอุบัติภัยหรืออุบัติเหตุต่างๆเข้ามาระหว่างเดินทาง ท่านที่ไม่ได้พบเจอบุคคลที่อยู่แดนไกลหรือห่างเหินกันบุคคลนั้นจะกลับมาหาท่าน ท่านใดที่มีคดีความฟ้องร้องกันหรือว่า ตกลงกันไม่ได้ท่านจะมีความได้เปรียบทางคดี เงินทองต่างๆที่ท่านหามาในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ท่านที่ต้องการพบเจอบุคคลสำคัญหรือคนที่ท่านต้องการพบอาจจะพบอุปสรรค ต่างๆเข้ามา เรื่องราวต่างๆของท่านในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านระมัดระวังอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร ท่านที่มีครอบครัวหรือมี ความต้องการที่จะต้องมีบุตรท่านมีแนวโน้มที่จะได้ ลูกสาว ท่านที่เกิดในวันพุธขอท่านเชิญรับชมรับฟังคำพยากรณ์จากทางช่องของเราได้เลยครับ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ ท่านที่ได้เหรียญนี้คำพยากรณ์ทำนายทายทักว่า ท่านที่ได้เดินทางไกลหรือเดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆจะพบแต่ความสุข บั้นปลายของแผนการต่างๆที่ท่านวางไว้จะประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอน คดีความต่างๆหรือคดีที่มีการขึ้นลงขึ้นศาล หรือมีการดำเนินคดี สามารถตกลงกันได้กับคู่ความ ท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายในเร็ววัน ทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่ท่านหามาได้ จะได้มาบางส่วนในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะมีบุตรซึ่งเป็นบุตรชาย ท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือมีคู่ครองในช่วงระยะเวลานี้ก็จะพบคู่ครองหรือการแต่งงานนั้นจะประสบความสำเร็จ ท่านที่ทำธุรกิจ หรือการค้าการขายต่างๆ จะสามารถตกลงกับ คู่ค้าท่านได้เป็นอย่างดี ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ขอท่านเชิญรับชมรับฟังคำพยากรณ์จากทางช่องของเราได้เลยครับ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ ท่านที่ได้เหรียญนี้คำพยากรณ์ทำนายทายทักว่า ท่านที่ได้เดินทางไกลหรือเดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆจะพบแต่ความสุข บั้นปลายของแผนการต่างๆที่ท่านวางไว้จะประสบผลสำเร็จได้อย่างแน่นอน คดีความต่างๆหรือคดีที่มีการขึ้นลงขึ้นศาล หรือมีการดำเนินคดี สามารถตกลงกันได้กับคู่ความ ท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายในเร็ววัน ทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่ท่านหามาได้ จะได้มาบางส่วนในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะมีบุตรซึ่งเป็นบุตรชาย ท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือมีคู่ครองในช่วงระยะเวลานี้ ก็จะพบคู่ครองหรือการแต่งงานนั้นจะประสบความสำเร็จ ท่านที่ทำธุรกิจ หรือการค้าการขายต่างๆ จะสามารถตกลงกับ คู่ค้าท่านได้เป็นอย่างดี ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอท่านเชิญรับชมรับฟังคำพยากรณ์จากทางช่องของเราได้เลยครับ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ ท่านที่ได้เหรียญนี้คำพยากรณ์ทำนายทายทักว่า ทุกแผนทุกโครงการที่ท่านได้วางไว้ จะไร้ผล ท่านที่เดินทางไกลหรือ เดินทางไปต่างประเทศ หรือดินแดนที่อยู่ห่างไกล จะไร้โชคลาภต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะหาหวังจากเงินทองไม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่ตามหาคนหายหรือคนที่ห่างกันไปนานจะไม่พบเจอกันในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่หวังจะมีบุตรชายหรือบุตรหญิง ก็จะไม่พบหรือไม่มีในช่วงระยะเวลานี้ การค้าการขายอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร แต่ในทางด้านครอบครัวต่างๆจะพบความสงบสุขร่มเย็นอบอุ่น ท่านที่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลหรือดำเนินคดีต่างๆจะไม่ประสบผลสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับชมรับฟังคำพยากรณ์จากทางช่องของเราได้เลยครับ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ สำหรับท่านที่ได้เหรียญนี้คำพยากรณ์ทำนายทายทักว่าท่านจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนดังใจหมาย ทุกเรื่องราวของท่านที่เข้ามาในช่วงนี้ล้วนแต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี คนที่ห่างไกลกันหรือคนที่ท่านต้องการหาจะได้พบเจอกัน สำหรับท่านที่ได้เดินทางไปในประเทศหรือต่างประเทศนั้น การเดินทางดังกล่าวจะเจริญรุ่งเรืองปลอดภัยปราศจากอุปสรรคต่างๆ ท่านที่ได้มีคดีความหรือมีการฟ้องร้องกัน คดีความของท่านสามารถตกลงกับคู่ความได้ ผู้ที่อยู่ ถิ่นฐานแดนไกลหรือไม่ได้พบเจอกันมานาน มีแนวโน้มที่จะพบเจอกันหรือมาหาท่าน การแต่งงานสำหรับท่านที่ต้องการสร้างครอบครัว หรือมีคู่ครองในช่วงระยะเวลานี้ จะมีผลประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี เงินทองที่ท่านหามาได้ หรือการประกอบธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ถือว่าเป็นผลดีเท่าที่ควร ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังคำพยากรณ์จากทางช่องของเราได้เลยครับ ขอเชิญท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ ท่านที่ได้เหรียญนี้ตามคำพยากรณ์ทำนายทายทักว่าทุกหนทาง มิอาจหวังจากความสำเร็จ ในช่วงระยะเวลานี้ ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการประกอบกิจการวางแผนต่างๆ การเดินทางไกลของท่าน อาจจะพบเจออุปสรรคต่างๆและไร้โชคลาภ ให้ระมัดระวังเรื่องขาดทุนในการประกอบกิจการต่างๆ ซึ่งที่ท่านหวังกำไรนั้นอาจจะไม่สมหวังดังใจหมาย คดีความต่างๆที่มีการฟ้องร้องหรือดำเนินคดีกันอยู่นั้น ขอให้หาคนมาช่วยไกล่เกลี่ยคดีดังกล่าว ท่านที่ต้องการมีบุตรในช่วงระยะเวลานี้มีแนวโน้มที่ท่านจะได้บุตรสาว การแต่งงานหรือการมีครอบครัวในช่วงระยะเวลานี้อาจจะพบอุปสรรคบ้าง และไม่ประสบผลสำเร็จ สำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย จะมีอาการที่ทรุดหนักหรือมีแนวโน้มที่ ป่วยเพิ่มขึ้น ในเรื่องของครอบครัวให้ระมัดระวังเรื่อง คำพูดคำจาหรือการ ถ้อยทีถ้อยอาศัยต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดรอยร้าวภายในครอบครัวได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาติดตามพบช่องทางของเรา ในการทำนายทายทักดูดวงชะตาต่างๆนะครับ ซึ่งยามใดที่ท่านว้าวุ่นหรือมีปัญหา ลองเตือนสติของเราเองด้วยคำทำนายที่ทางช่องของเราได้เสี่ยงทายให้ท่านนะครับ นับตั้งแต่เรื่องโชคลาภ เรื่องเงินทอง การค้าขาย ทรัพย์สินเงินทองของหาย อาการเจ็บไข้ได้ป่วย อุปสรรคการทำงานต่างๆของท่าน รวมถึงในเรื่องของหนี้สินต่างๆ เรื่องของความรักเนื้อคู่ต่างๆ และการเดินทางของท่านว่าจะราบรื่นหรือมีเรื่อง ที่ อุบัติเหตุหรือเรื่องร้ายดีต่างๆจะช่วยให้ท่านได้มั่นใจในการใช้ชีวิตของท่านในแต่ละวันนะครับ ซึ่งคำตอบที่เราจะได้รับ ในการเสี่ยงทายนั้น จะไม่มีวันเป็นคำตอบอย่างตรงๆเด็ดขาดนะครับ หากแต่จะเป็นแก่นเรื่องในบางเรื่องนะครับที่เราควรนำไปสนับสนุนในความคิดของ ท่านเองนะครับ มันจะก่อให้เกิดบรรยากาศที่ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ มากยิ่งขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในคำตอบจะมีคำแนะนำอยู่ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถสร้างความเข้าใจมันได้แต่ถึงอย่างไรการตัดสินใจก็เป็นดุลพินิจของท่านนะครับก็เป็นภาระของท่านในการตัดสินใจในเรื่องดังกล่าวนะครับ คำตอบที่ได้รับไม่ควรจะถือว่าสามารถนำไปปรับใช้ครอบคลุมโดยทั่วไปนะครับ ท่านต้องใช้วิจารณญาณ แม้ว่าจะมีถ้อยคำบางคำในคำตอบบ่งบอกหรือชี้แนะไปในเชิงนั้นก็ตามนะครับ ทางเราก็ขอให้ท่านทำความเข้าใจในแง่ที่มัน ตอบคำถามของเราได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่ง คำพยากรณ์จะมีส่วนเชื่อมโยงกับโลก เป็นการอธิบายถึงลักษณะที่เป็นรูปธรรมบางอย่างของมันนะครับ ดูเหมือนว่าการพยากรณ์ชนิดนี้อาจจะใช้สำหรับตอบคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นสำหรับท่านในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของคำตอบนะครับมันจะบ่งบอกถึงบรรยากาศ และความสำคัญของคำพยากรณ์นะครับ และถ้าท่านจะไตร่ตรองบ้าง ก็ขอให้ท่านใช้สติปัญญาในการตัดสินใจนะครับอย่างชาญฉลาดและหลักแหลมนะครับ และควรจะมีข้อหนึ่งข้อใดที่สามารถตอบคำถามท่านได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้นะครับ ก่อนฟังคำพยากรณ์ขอให้ทุกท่านโปรดตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และอธิษฐานในจิต ว่า ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอรหันต์ทุกพระองค์ พรหมทุกชั้นทุกภูมิเทวดาทุกชั้นทุกภูมิพญานาคพญาครุฑพญายักษ์ท้าวเวสสุวรรณท้าวหิรัญพนาสูรท้าวจักรไตรภพพนาสูร โปรด ให้คำพยากรณ์แก่ข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ ขอพรหมทุกชั้นทุกภูมิเทวดาทุกชั้นทุกภูมิ จงเป็นพยานในความปรารถนาดีของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ